ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ ตาอ๊อด พาเข้าสวนนะครับ มาดูจะพามาดูวิธีการ เชื่อมต่อท่อ พี อี กับ ท่อ พี วี ซี ครับซึ่งเป็นท่อเมนนะครับท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้ว ครับ อุปกรณ์ที่ใช้กันในวันนี้ก็มีครับ ข้อต่อสองนิ้วลดหกหุนสี่ทางครับ หนึ่งตัว สำหรับหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ท่อขนาดหกหุนครับเพื่อที่จะมาเชื่อม อข้อต่อครับ ก็มี ต่อไปเป็นข้อต่อเกลียวนอกหกหุนครับ จากนั้นก็ เป็นบอลวาล์วครับ บอลวาล์วหกหุนครับ นี่นี่ในหนึ่งจุดนะครับที่ทำในหนึ่งจุดก็มีมีอุปกรณ์พวกนี้ แล้วก็เป็น ข้อต่อตรงเกลียวนอก ของอท่อ พี อี นะครับ ครับหนึ่งอันครับ นี่ต่อต่อหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือกาวครับ ครับแล้วก็เทปพันเกลียวครับ ใบเลื่อยครับ ครับเรามาดูวิธีการกันเลยครับ เลื่อยที่ท่อเมนเลยนะครับตัดที่ท่อเมนให้ตรงที่ท่ออ่าให้ตรงที่แถวต้นไม้ครับ ซึ่งเราจะต่อเชื่อมตรงที่แถวต้นไม้ครับทำการเลื่อยตัดท่อเลยครับ ครับเลื่อยเสร็จแล้วครับ ครับ เลื่อยแบบไม่มีโครงเลื่อยเราต้องเลื่อยแบบระวังนะครับบางคนก็เลื่อยทำให้ใบเลื่อยหัก ครับหลังจากที่เราเลื่อยท่อเสร็จนะครับ แล้วก็ ทากาวเลยครับ อ่าลืมบอกไปอีกตัวนี่คืออุปกรณ์ทากาวของตาอ๊อดนะครับ ทำจาก ต้นข่าครับต้นข่า ลำข่าครับทุบ แทน แทนผู้กันนะครับ ครับเราเริ่ม ต่อกันเลยครับ ไปไปเรื่อยๆเลยมานิดเดียวห้าสิบเฮ็ดไป ครับชโลมกาวให้ทั่ว ตามข้อต่อนะครับ แล้วก็ชโลมกาวที่ท่อ พี วี ซี โอ้ คือขิวแห้งแต่สิบ่เมากาวสมนบัด ขิวขนาดอ่ะ ทาอีก นิดครับเพื่อความมั่นใจจะได้อยู่ไม่มีปัญหา ครับจากนั้นก็ สวม สีทางเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็ ทากาวจุดต่อไปครับ สวมต่อ ท่อเชื่อมเข้าหากันเลยครับ จากนั้นก็เชื่อม ท่อ หกหุนครับ เชื่อมท่อหกหุน ครับทากาวทากาว ครับเชื่อมท่อเลยครับ ปึ๊บ อันดับต่อไป ครับเชื่อม ข้อต่อหกหุนเกลียวนอก ครับกับท่อ ท่อเชื่อมหกหุนเมื่อกี้ครับ เชื่อมเข้าไปเลยครับ ปึ๊บกดให้แน่น หลังจากนั้นก็ เชื่อมต่อ บอลวาล์ว ครับ เราต้อง ใช้เทปพันเกลียวพันก่อนครับ พันเกลียว เพื่อไม่ให้น้ำรั่วครับ ปึ๊บ จากนั้นก็ ครับนำ บอลวาล์ว ขึ้นมา ประกอบเลยครับ ได้แล้วครับ ประกอบบอลวาล์วเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นก็ ต่อตรงเกลียวนอก ของอชุด พี อี ชุดท่อ พี อี ครับ ใช้เทปพันเกลียวพัน ครับป้องกัน น้ำรั่ว ปึ๊บ นำมาหมุนประกอบ เข้าต่อเชื่อมกันเลยครับ ครับหลังจากที่หมุน แน่นเรียบร้อยดีแล้วก็เป็นเสร็จครับ นี่คือหนึ่งจุด ครับ ต่อเสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ อีกด้านที่เหลือก็ต่อ ไปอีกฝั่งครับของแถวต้นไม้ครับคือจุดนี้เสร็จแล้วครับ ครับก็เป็นว่าเรียบร้อยครับเทคนิคการต่อ ท่อเมนท่อ พี อี เข้ากับท่อเมนครับ ครับเพื่อนๆ ต้องการนำไปใช้ เพื่อเป็นแนวทางครับก็ดูเทคนิคของตาอ๊อดได้ครับ ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับ